ตั้งแต่สมัยโบราณ การบังคับให้ใครสักคนเก็บความลับไม่ใช่เรื่องอื่นใดนอกจากการบังคับและชักจูง แต่โดยรวมแล้ว การชักจูงมีประสิทธิผลมากกว่าการบังคับมาก เช่นเดียวกับวีรบุรุษทั้ง หนึ่งร้อยแปด แห่งบึงเหลียงซาน โดยไม่มีข้อยกเว้น พวกเขาทั้งหมดถูกบังคับให้กลายเป็นโจร ในสถานการณ์เช่นนี้ ยิ่งถูกบังคับมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งต่อต้านมากขึ้นเท่านั้น สุดท้ายแล้ว แรงจูงใจก็เป็นผลสำเร็จ แม้ว่าหมาหลานจะไม่ใช่ฮีโร่ แต่เธอก็ไม่สามารถเอาชนะความยากลำบากที่แม้แต่ฮีโร่ก็ไม่สามารถเอาชนะได้ เกาะเขตร้อนที่หรูหราในแปซิฟิกใต้แห่งนี้อยู่ตรงหน้าเธอ และแม้จะถูกจ่อปืน เธอก็ไม่กล้าติดต่อกับโลกภายนอก เซียวชูรานจึงถอนหายใจด้วยความโล่งอก เอาล่ะ เรื่องนี้จบแล้ว ฉันแค่หวังว่าการอยู่ห่างจากครอบครัวจะช่วยให้เย่เฉินสามารถแก้แค้นได้อย่างไม่มีสะดุด แต่เมื่อเธอคิดถึงเย่เฉิน หัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยความปรารถนาทันที ที่จริงแล้วผู้คนไม่ได้กลัวความรักที่เร่าร้อน ยิ่งความรักมาเหมือนคลื่นยักษ์สึนามิมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรุนแรงและสะเทือนขวัญมากเท่านั้น และมักจะสลายไปเร็วเท่านั้น เมื่อวานคุณอาจตายเพื่อคนอื่นได้ แต่วันนี้คุณกลับรู้สึกเหมือนคนโง่เขลา พลังนั้นจึงไม่สามารถรวบรวมได้อีกต่อไป สิ่งที่ผู้คนกลัวมากที่สุดคือความรักที่เหมือนกับการต้มกบในน้ำอุ่น หลังจากอยู่ด้วยกันมานาน พวกเขาไม่ได้รู้สึกถึงความรักมากนัก แต่ที่จริงแล้วทั้งสองได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่พึ่งพากันอย่างเหนียวแน่น ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมา เพียงแต่ทุกคนต่างคุ้นเคยกับความรู้สึกนี้ และไม่มีใครรู้สึกว่าอีกฝ่ายสำคัญแค่ไหน แต่เมื่อคุณจากไป คุณจะรู้ว่าการสูญเสียอีกคนมันเจ็บปวดแค่ไหน เซียวชูรานรู้สึกว่าความรู้สึกของเธอที่มีต่อเย่เฉิน นั้นเหมือนกับความสัมพันธ์ระหว่างน้ำกับปลา โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในน้ำเรารู้สึกว่าทุกอย่างล้วนธรรมดา เราสามารถหายใจได้โดยการขยับเหงือก และว่ายน้ำได้โดยการสะบัดหาง เราไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะน้ำ แต่จู่ๆวันหนึ่งเราก็จากไป และด้วยการสูญเสียน้ำไปเท่านั้น เราจึงเข้าใจความหมายของน้ำอย่างแท้จริง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เธอจึงหน้าแดงและน้ำตาไหลออกมาอย่างห้ามไม่ได้ เซียวฉางคุนและหมาหลานไม่ได้เศร้าโศกเท่าเสี่ยวชูราน ราวกับหมาป่าสองตัว พวกเขากำลังยุ่งอยู่กับทุกตารางนิ้วของอาณาเขตของตน คฤหาสน์หลังใหญ่โตจนไม่อาจสร้างโครงร่างทั้งหมดขึ้นมาในใจได้ในคราวเดียว อย่างไรก็ตาม หมาหลานยังคงพบชุดห้องนอนที่ดีที่สุดด้วยพรสวรรค์อันยอดเยี่ยม และประกาศอย่างภาคภูมิใจว่า เธอจะนำมันเป็นของเธอเอง แน่นอนว่าความสัมพันธ์ของเธอกับเสี่ยวช้างขุนผ่อนคลายลงมาก และตอนนี้พวกเขาไม่ได้แยกจากกันอีกต่อไป ห้องชุดที่ดีที่สุดนี้จึงกลายมาเป็นห้องนอนของพวกเขา เรียกว่าห้องชุด แต่จริงๆ แล้วก็เหมือนบ้านหลังใหญ่นั่นแหละ สิ่งแรกที่เห็นเมื่อก้าวเข้าประตูคือห้องนั่งเล่นขนาดกว่า หนึ่งร้อย ตารางเมตร ยาว สิบห้า เมตร กว้าง แปด เมตร หรูหราสุดๆ ห้องนั่งเล่นเชื่อมต่อกับระเบียงครึ่งวงกลมขนาดใหญ่ ยาว สิบห้า เมตร และมีรัศมีมากกว่า หก เมตร ระเบียงหันหน้าออกสู่ทะเล ลมทะเลเขตร้อนที่ร้อนอบอ้าว พัดผ่านใบหน้า เผยทุกรูขุมขนให้รู้สึกสบายอย่างสุดๆ